นโยบายของพรรคประชานิยมการปฏิรูปข้าวทั้งระบบ โดยการลดต้นทุนการปลูกข้าวโดยการจัดให้มีรถไถนา รถดำนา รถเกี่ยวนวดข้าวประจำหมู่บ้านให้ชาวนาใช้ฟรีเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการปลูกข้าว
ดีครับดีมากๆเลยล่ะครับชาวนาเรามันจะช่วยชาวนาเราได้เยอะมากครับ เพราะว่าตอนนี้ รถไถภายในหมู่บ้านของเราก็มีไม่มากนะครับ
การเกี่ยวข้าว ของชาวนาของคนเนี่ยมันจะช้าแล้วก็ค่าใช้จ่ายมัน จะสูงแต่ถ้าใช้รถมันจะเร็วขึ้นครับ
การจัดทำลานตากข้าวเปลือกโรงอบความชื้นข้าวเปลือกโรงสีข้าวไซโลเก็บข้าวเปลือกให้ชาวนาฟรีและเปลี่ยนแปลงวิธีการในการเก็บรักษาข้าวจากเดิมเก็บรักษาในรูปแบบข้าวสารมาเป็นการเก็บรักษาในรูปแบบของข้าวเปลือกซึ่งจะทำให้สามารถเก็บรักษาข้าวไว้ได้นานโดยข้าวไม่เสื่อมสภาพหรือเน่าเสียเหมือนเช่นในอดีตที่ผ่านมาและการจัดตั้งการข้าวแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจรัฐบาลถือหุ้น 100% ในรูปแบบเดียวกันกับการไฟฟ้านครหลวงและทำหน้าที่รับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรชาวนาโดยตรงในราคาที่เหมาะสมในราคาต้นทุนของการเพาะปลูกข้าวเปลือกของชาวนาและบวกกำไรเพิ่มให้กับชาวนาในอัตรา15%ซึ่งจะเป็นการรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาในราคาปัจจุบันคือต้นทุน 9,000 บาทบวกกำไรเพิ่ม 1,500 บาทรัฐบาลจึงรับซื้อข้าวเปลือกในราคาตันละ 10,500 บาทและรัฐบาลดำเนินการรับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิจากชาวนาโดยตรงในราคาสูงสุดตันละ 20,000 บาทโดยชาวนามีต้นทุนจำนวน 17,000 บาทและบวกกำไรเพิ่ม 3,000 บาทรัฐบาลจึงรับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิจากชาวนาโดยตรงในราคาที่แตกต่างกันโดยมีราคาสูงสุดตันละ 20,000 บาท ซึ่งในปัจจุบันมีการจำหน่ายข้าวสารให้ประชาชนในราคา 125 ถึง 285 บาทต่อ 5 กิโลกรัมตามประเภทของข้าวสารแต่ละชนิดหรือเฉลี่ยราคาข้าวสารมีราคาจำหน่ายตันละ 25,000 บาทถึง 57,000 บาท รัฐบาลจึงสามารถรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาโดยตรงได้ในราคาที่สูงขึ้นทำให้ชาวนามีเงินรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นและรัฐบาลทำการขายข้าวสารที่ผลิตได้ให้กับประชาชนผู้บริโภคโดยตรง ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถซื้อข้าวสารได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่จำหน่ายในปัจจุบันไม่น้อยกว่า10%ทำให้ประชาชนทั่วประเทศประหยัดเงินค่าซื้อข้าวสารในแต่ละเดือนลงอีกจำนวน10%เป็นการปฏิรูปการซื้อขายข้าวทั้งระบบโดยการตัดพ่อค้าคนกลางออกจากวงจรการซื้อขายข้าวและชาวนาจะมีเงินรายได้เพียงพอเลี้ยงชีพไม่มีโอกาสขาดทุนจากการทำนาปลูกข้าวอีกต่อไป ปฏิรูปการซื้อขายข้าวทั้งระบบด้วยการตัดพ่อค้าคนกลางออกจากวงจรการซื้อขายข้าว ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่มีกำไร15%ประชาชนผู้บริโภคซื้อข้าวสารถูกลง10%ทำให้ชาวนามีเงินรายได้เพียงพอเลี้ยงชีพและชาวนาจะไม่มีโอกาสขาดทุนจากการปลูกข้าวอีกต่อไป
โอ้ยดีมากเลยค่ะอยากได้แบบนี้แหละ
ก็คิดเห็นว่าดีอยู่แหละจ้ะก็บ่เคยมี หลายสมัยแล้วบ่เคยมี
และนำข้าวเปลือกไปสีแปรรูปเป็นข้าวสารจำหน่ายให้กับประชาชนโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทำให้ประชาชนซื้อข้าวในราคาที่ถูกลงชาวนาและผู้บริโภคมีความสุขร่วมกัน พรรคประชานิยม ประชาชนต้องมาก่อน